สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระบุรีนะคะได้ประชาสัมพันธ์การให้สินเชื่อเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์แก่สหกรณ์ค่ะ ซึ่งการให้สินเชื่อเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์แก่สหกรณ์กองทุนพัฒนาสหกรณ์กรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นับเป็นแหล่งเงินทุนที่สนับสนุนการดำเนินงานของสหกรณ์ทุกประเภทโดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเงินทุนหมุนเวียนเพื่อพัฒนากิจการของสหกรณ์จำนวน สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาทในรูปการให้สินเชื่อแก่สหกรณ์ในการดำเนินธุรกิจแยกเป็นโครงการปกติจำนวน สองพันเก้าร้อย ล้านบาทเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการให้เงินกู้แก่สมาชิก การรวบรวมผลิตผลการจัดหาสินค้ามาจำหน่ายเป็นเงินกู้ระยะสั้นหนึ่งปีและการลงทุนในทรัพย์สินเป็นเงินกู้ระยะยาวไม่เกินสิบห้าปีอัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งถึงสิบ ต่อปีตามชั้นลูกหนี้ซึ่งจะมีการจัดชั้นลูกหนี้ทุกปีและโครงการพิเศษอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์ถึงหนึ่ง ต่อปีรวม สิบแปด โครงการจำนวนเงิน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท สำหรับจังหวัดสระบุรีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดสรรวงเงินในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้สหกรณ์ในจังหวัดสระบุรีรวม หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดเจ็ดห้า ล้านบาทแยกเป็นโครงการปกติจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านบาทเพื่อให้สหกรณ์ในจังหวัดสระบุรีกู้ยืมไปดำเนินธุรกิจรวม แปด สหกรณ์ สิบเก้า โครงการขอกู้จำนวนเงิน หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านบาทและก็ได้รับวงเงินจัดสรรตามโครงการพิเศษเพื่อให้สหกรณ์ในจังหวัดสระบุรีกู้ยืมไปดำเนินกิจกรรมตามโครงการจำนวน สี่ โครงการด้วยกันรวม เจ็ด สหกรณ์ สี่ โครงการขอกู้จำนวนเงิน ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ล้านบาทดังนี้ มีโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนเงิน ศูนย์จุดหก ล้านบาท โครงการพัฒนาการผลิตน้ำนมโคที่มีคุณภาพลดต้นทุนการผลิตจำนวนเงิน สิบเก้าจุดสี่ห้า ล้านบาท โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อการพัฒนาอาชีพสมาชิกสหกรณ์ปีที่สามจำนวนเงิน สามจุดหก ล้านบาท โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อส่งเสริมอาชีพในยุค New Normal ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จำนวนเงิน สามจุดหนึ่ง ล้านบาท สหกรณ์ทุกประเภทสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนนี้ได้ โดยสหกรณ์ที่จะกู้ยืมต้องมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ มีทุนเรือนทุนเอ่อขออภัยนะคะ มีทุนเรือนหุ้นไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท มีวินัยทางการเงิน และไม่มีหนี้ผิดนัดค้างชำระต่อกรมส่งเสริมสหกรณ์ทุกเงินทุน ไม่มีการทุจริต และไม่มีข้อบกพร่องทางการเงินและทางบัญชี ในกรณีที่สหกรณ์มีข้อบกพร่องหรือทุจริต ต้องได้รับการแก้ไขแล้ว สหกรณ์ตั้งใหม่ไม่เกินหนึ่งปี ให้กู้ได้ไม่เกิน ห้าแสน บาท ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดหลักเกณฑ์ต่างๆ ได้ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระบุรี เลขที่ตั้ง ยี่สิบ ถนนพิชัยรณรงค์สงคราม ตำบลปากเพรียว อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี โทรไปที่ ศูนย์ สาม หก สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง ค่ะ